สวัสดีครับ ตอนนี้ผมจะเล่น AVP frame rate จะกระตุกไปนิดหน่อยนะครับ เอาล่ะ ผมยังไม่ได้ร่างแบบนี้นะครับ แต่ผมได้ Predator เป็นแบบส่วนตัวเลยครับ เป็นแบบ Predator เหมือนในหนังเลยครับ โทษทีนะครับ เสียงจะดังไปหน่อย ตอนแรกผมนึกว่าเสียงก็อดซิลล่าพ่นไฟนะ โอ้โหเต็มๆเลย แหลกๆเลย สู้กันเลย อุ้ยผมเห็นแล้ว อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้โซ่ล่ะ นี่นี่นี่ เอเลี่ยนมาแล้วนะครับฟาดฟาดฟัน ฟันฟัน อุ้ย มันฟันผม มาเลย นี่นี่นี่ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เล่น AVP นานแล้วผมก็ยังไม่ได้อัพคลิปนานแล้ว ขอโทษมากนะครับที่หายไปนาน เพราะว่า พอดีผมยุ่งอะครับ ขอโทษนะครับที่หายไปนาน ไหนๆผมก็ทำคลิปแล้วแล้วอย่าลืมกด กดติดตามกดกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ กด subscribe ด้วย
ป๊อปมาแล้วเหรอไอ้ โอ้โหป๊อป ไอ้ใช้หัวเตะปืนน่ะ ใช้ปืน
ตายซะ เอาละ วันนี้ผมจะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้หลายวันแล้วที่ผมยังไม่ได้ผ่านเลย
ใช่เพื่อน แต่ว่า
เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปผมจะอัพคลิปกับน้องแอลผมนะครับไม่ดีครับเพื่อน ไม่ดีครับเพื่อนผมแอลนะครับ เสียงเขาจะเริ่มดูเด็กไปหน่อยนะครับ แต่เขาก็เป็นเพื่อนผมอยู่ดีแหละ อุ้ยฟาดฟัน I wake you I wake you gonna he I feel alive
โอ้
โอ้ยแหลกมาก ตาย ตายครับ เย้ผมฉลาดมาก ไปเลยครับ frame rate จะกระตุกไปนิดนึงนะครับ อีกไม่นานผมก็ได้สู้กับนางพญาแล้วนะครับ ฟาดฟันฟาด โอ๊ย
อืม สุดยอด แต่ทุกคนมันเหมือนมันก็ มา
เอาละครับ สู้เลยสู้ ไม่สู้ละอีอี อย่ามาขวดขวางกับทำสัญลักษณ์ของฉัน ไอเอเลี่ยน ซะ ฉันมาทำภารกิจแค่นั้น จะสู้เหรอ เอาปะหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอเขามีมีโซ่ ฟาดหนึ่งทีเดียว เฮ้ยนี่นี่
เยอะมาก
ประตูเปิดแล้วครับ
โอเคแล้วเจอจากบอสหรือไม่เจอบอสเนี่ย
เอาละครับ frame rate ตอนนี้ อย่างกระตุกอะครับ ของผมอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตั้งแต่ตั้งเนี่ยก็ขี่ไรบ่เห็นว่าจังไดคือบ่เป็นไร
แค่มันแล้วบอส
มาดิครับ มาดิ ฟาด ฟาด ผมบอกแล้วว่าผมโหด โอ้ยเฮ้ย
มันเป็นอะไร
เอาละครับ
ไงมัน
โอ้ my god อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมลุ้นว่าต้องเจอ Predator สองตัวแน่ตานี้ นั่นไง ชัวร์ ชีวิตมีแต่แบบนี้โคตรถูกเลยเลย Predator กลายเป็น Predator มันลำบากขนาดนี้ใช่เหรอ
ต้องกดตัวรัวสิต้องกดเอดูสิ
เอ๊ะ แล้วก็บี้ ไปลงนรกซะ ผมได้ส่งเคราะห์มันไปสู่นรกแล้วครับ จงเปิดประตูให้ค่ะข้าจะไปลงสู่นรก ว้าวได้ตังค์มาเพียบเลยครับ เอาล่ะคลิปก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ